บรรยากาศคึกคักครับการค้าการขายสินค้าสองฝั่งโขง มาจากสปป.ลาวหลายป๋าแต้มมาเที่ยวแรกก็เป็น เห็นจังซี่แล้วตื่นเต้นครับ เขามาแล้วหาทางออกบ่เห็นบ่
ป๋าแต้มสไตล์ไทบ้านเจ้าเป็นยังขึ้นไปทางหลัง
ปูนาหรือปูแดงเนี่ย
บ่แม่นปูนาปูแดงกับปูหินปนกันเนี่ยแล้ววะ
โอ้ปู
ปูนาอุ้ย20 บาทไอ้เก่ง ยกมือด้วยล่ะ
เบิดแล้วเขาเหมา
ไปบอกเจ้าไปเอาเดี๋ยวจะเขาไปเข้าบ่ได้
มะเพ็ด มันแก้ว ทางขึ้นนี่ล่ะมอง ทางเรือเพิ่นจะเข้ามานี่ เขามาจอดนี่แม่ค้าเพิ่นจะขึ้นมาแต่พุ่นล่ะเป็นตมอยู่เด้อ เรือจากฝั่งลาวสปป.ลาวพี่น้องเฮาจะนำสินค้ามาขึ้นจุดนี้มีเจ้าหน้าที่ตรวจ สินค้า ตรวจบัตรตรวจแนวผ่านขึ้นมา บรรยากาศคึกคักครับพี่น้องมื้อนี้ สุดยอดบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัด ไทยลาวครับ ตลาดนัดบ้านหนาด ตำบล บ้านกลางเนาะตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมโอ้หลงหอดสีตำบลแล้วกัน พญาแต้มกับมามือแรกเที่ยวแรกเลยครับวันนี้หลงทางมานำเพิ่น ตลาดนัดบ้านหนาดว่าซั่น บรรยากาศคึกคักครับช่วงใกล้เทศกาลห่อข้าว พี่น้องจะมาหาเลาะซื้อแนวเตรียมใส่ห่อข้าวกันครับ บ่ว่าจะเป็น แนวใส่ห่อข้าวกับพุ่นละ ปลาแห้ง ปลาแห้งลูกต่อ ทางนี้ก็หมักเข่งต้มว่าซั่นครับ บรรยากาศคึกคักครับบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านหนาดตำบลบ้านหนาดบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ หมากพี่พ่วน แต่ได้ยินชาวบ้านสำเนียงเพิ่นจะออกหมากพี่พวนว่าซั่น หมากพี่พวนหรือหมากพี่พวนอันเดียวกันล่ะครับ แต่ทางบ้านผมจะเอิ้นหมาก หำงัวทางผมเอิ้นหมากพี่พวนครับ บรรยากาศคึกคักครับการค้าการขายสินค้าสองฝั่งโขง มาจากสปป.ลาวหลายครับจะเป็นปูแดง ปูนาตั๊กแตน ตั๊กแตนลูกต่อ ทางผีจะมีกุ้งครับ กุ้งแม่น้ำโขง กุ้งจากฝั่งลาวครับ แต่ตรงขาฝั่งลาวจะเป็นน้ำอิหยังบ่ล่ะมีเซ่มีหยังบ่ แถวๆนี้จะมีเซ่มีหยังบ่ บรรยากาศทั้งที่คึกคักครับ สุดยอดบรรยากาศการค้าการขาย พ่อใหญ่ก็มาเที่ยวแรกเลยป๋าแต้มมาเที่ยวแรกก็เป็น เห็นจังซี่แล้วตื่นเต้นครับ คอนซ่อนหลายบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านหนาดครับ
ก็ปูแดงที่หลายเนี่ยตลาดบ้านนาเลย ปลาคอกับปลา
เอาไปมาหลงทางเขามาตั้งผีอีกเลย
กำลังจอใครเดี๋ยวมันใครเหรอผม
ปากคอเพิ่นกะ เป็นต้องเล่นอยู่จะไข่ขนาดเลย
พูนทางออกป่ะครับพูนเด้อ ยังอันนี้ครับนะ ปูงามๆขายอยู่ข้างนอก งามมัน
เขามาแล้วฮะทางออกบ่เห็นบ่
ปลาแต้มสไตล์ไทยบ้าน จอไปยังขึ้นไปทางหลัง
แต่ว่าลงมาทางใดอีกแล้วมันหลายทางคนไปบ่ได้เลยลงมาทางผิดอ่ะ โอ้โห ต้นกล้า มาพอต้นกล้าอีสานออนทั่วคน
ไปยังขึ้นไปทางหลังเพิ่นวะ
มักเบิ่งทางหลัง <laughs> บรรยากาศการค้าการขายมันนี่คึกคัก
เจ้าเอิ้นว่าหมากน้ำนุ่มหรือว่าหมากที่พวนครับ
โอ้อันนั้นยังก็
อย่าดื้อปากเลี้ยงกัน
มันน่ะมันเทียนเนาะตอนนั้นไปใส่ห่อข้าวมันเทียนมักกะบก
บ้านเฮาเอิ้นว่ามันนุ่มมันเทียนแต่ว่าทางนี้เพิ่นเอิ้นมันเหลือง
หมากนมงัวเอ้ยบ่แม่นยังก็หมากพีโพน
ว่าไว้เดี๋ยวที่ตะเดียนมันเหลืองเนาะ
โอ้ยแนวใส่ห่อข้าว
ใส่หัวเขา
ครบเลยตอนนี้มีหลายเลยนี่มีทั้ง
เรื่อยกว่าจะขายจังบาทโลละ
หมากกอน้อย หมากกอน้อยหมากบกแล้วก็มัน
50 บาท ที่ไปใส่ห่อเข่า
มันไปบ่ได้
โอ้มันเทียนเนาะ
หอยนี่โลเท่าไหร่ นางอันนี้จาน
เจ้าซื้อไปปล่อยเดี๋ยวก็นี่ไอ้เก้งพอดีเลยนี่ให้เพิ่นเลือกเอาตัวน้อยๆนะ เอาปลาคอไปปล่อยมันก็กินกบเจ้าแหละ
ยังไอ้เก่งจะเอาปลาคอไปปล่อยบ่ บ่แม่นเอาไปเลี้ยงกบบ่ปลาคอน่ะ
ปลาดุกปลาดุกไปเอาปลาดุก ไปเอาปลาดุกเชื่อผม ปลาดุกมันบ่กินครับ บ่ปลาดุกมัน
โลเท่าไหร่จ้า
กินมันเงียง
อืม
อันนี้เขาจะว่าเอิ้นว่าหอยโป้หอยเกียกระต่าย
ฮะ
เขาเอาถือเรื่องเหมือนเด้อ
หอยโป๊
เขาเอาถือ
หอยโป๊หอยกระต่าย
ป่าธรรมชาติเขาเจ้าหลายหลายป่าให้ป่าหน้าป่าธรรมชาติ อันนี้ปลาดุกก็อยู่ในนี่ จะแบ่งขายเขาก็จะเอาแล้วนี่
ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้า
140แล้ววะแถมถุง แถมอยู่วะล่ะ
โอ้ถุงเงินบ่ 140 บาท
บอกไปตัวทีมาแล้วแถมถุง
โอ้
มารอเบิ่งครับหารอไปก่อนได้ เพราะว่าสินค้าอาหาร ร้านแห่ง มีแต่คนซื้อแบ่งพันแบ่ง
มะอือ10 บาทจ้า
แม่ค้าบ่มีเงินทอน
ชิ้นละ10 บาท ยากใจ
โอ้คนหลายครับว่ะ
เอาใบใหญ่ซ้ำกระด้งมาเว้ย <laughs> เอาใบน้อยๆกันนี่เนาะ
โอ้เดี๋ยวทางออกโอ้ยเห็นแล้วทางออก ลงมาทางหลัง
ปนกัน
นี่ทางออก
คาเดซ้ำกัน ก็ได้แซ่บ
ปูหน้าหรือปูแดงเนี่ย ปู
บ่แม่นปูนาปูแดงกับปูหินปนกันเนี่ยแล้ววะแต่ว่า
โอ้ปูหินก็ปูแดงโลจักบาท โล 150
150 มีตอมีปูแดง
อัน
ปูแดงปูหิน
โอ้มีแต่ตัวสดๆเนาะตัวหนึ่งแล้วบ่มีเนาะ โอ้นี่เนาะถูกต่อ
นี่หนึ่งแล้วน้ำผมนี่งามมันนี่
แม่นอยู่แต่อยากได้บ่ตัว
เขาต้องเอาแบบนั้นละเมื่อมันจังบ่เน่า
อืม
เดี๋ยวจังมาเลือก
เดี๋ยวจังเหลือเลาะเบิ่งก่อน
ข้าว กูแอบขาลงอันนี้ขาลง
ระวังเด้อเบิ่งเด้อลบให้ก่อนเอาทำแม่เอานี่
เอา
อย่ามาย่างทางขี้ตุ่มมันสิมึน
ลบ โอ้
คนก็หลายหลาย
โหแนวใส่ห่อข้าวเนาะ
ลองเข้ามาซื้อ อาหารป่า
มันเทียนแนวใส่ห่อข้าว
เทา อันนี้เทาฝ้ายหรือเทาไหม เทาฝ้ายเขาเรียกว่าเทาฝ้าย อาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล แต่ว่าภาษาอีสานบ้านเฮาพี่น้องก็เว้าภาษากลางให้ฟังนั่นเอง
อันนี้เนี่ยกล่องละร้อย
อันนี้เป็นกล่องละร้อย กล่องละร้อยกล่องละ50
ยันล้มได้ ยังแหงได้ยายมันยันล้ม
ส่วนหลายเขาจะสิมาซื้อต่อนี่แหละมันขายดีแน่นอนเลยเขาเจ้าสิไปใส่ห่อเขาพี่น้อง
ลูกต่อ กล่องละ 100กล่องละ 50 บาท
รับรองว่าจังหน่อยเราขายเบิดนี่น้อยเดียวนี่ คนมาแข่งหลายเขาเจ้าเขาอะไรมันสน ตัวมันหลายผักไทยหอยโป้ด้วยเขาเจ้าเอิ่นว่าหอยโป้ครับแต่ว่าผมเอิ่นว่าหอยขี้กระต่าย
หอยหยังเกาะ
เขาเจ้าเอิ่นหอยโป้
หอยโป้
หอยโป้นี่เปื้อมือนี่นะ
บ่คือว่าโป้แบบบ่ใส่เสื้อผ้า
จักแมนบ่แมนนะครับบอก
<laughs> หอยโป้หรือหอยกระต่ายเนาะ
เดี๋ยวขึ้นมาเอาเงินก่อนยาย
ใจช็อกเนี่ยเบิ่งเอาเด้อ กระจอบจะกินอยากกิน
โอ้สุดนี่เนาะตลาดเนาะ
กินโหลดมันก็สิมี
สุดแล้วตอนนี้ มีแต่
ครบก็สิบ่ค่อยเข้าคันแขวบ่ดี
เผื่อไปตำแจ่วได้
ป๊าดอ่อนซ่อนเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกหยังปวกตาบ
พวกตาบ
เนี่ยไกลๆอุ้ยสมพอแล้วเนี่ยเห็นดอกมันบานล่ะ แต่มันบ่บานคือบ่เอามา
ค่อยก็เอามาตั้งแต่มันยังจูมแล้วบุพามลุยไฟมาเจ้าแล้วมันก็
บ่
โอ
บานแล้วเฮ็ด้อะไรซะ
ย
ปะ
เอาตั้งแต่ตอนจุ่มจนมาหอดปีจัง <laughs> อีหยัง
ผมพ่อหมู่เจ้าเลย
โหโยปวกเทาเนี่ยโอ้ยจะแม่นเพิ่นเปรียบเทียบแนวนั้นเนาะ
พูดเบาๆก็เจ็บอีกแล้วบ่หยอกเรื่องบ่หยอกก็ซื้อดอกแล้วยังหนุ่มอยู่
ตอนเอาทวีก็แบบนี้นะเนี่ย
นี่ของแท้
2-3 ชั่วโมงเลยมันก็บาน
อันนี้เฮ็ดหมู่เจ้าตัวนี้เฮ็ดนั่นน่ะ
บ่แต่ว่ามันบานไว้นี่คือละวานล่ะ
เฮ็ดบ่ทันบาน
อากาศร้อนมันมีแห้งไว
ขนาด
แม่นบ่บานไว้เนาะ
ถามราคาเพิ่นเนี่ย
จักบาท
จานละ100
จานละ 100ตัว
200
รุ่นนี้ก็สิมีแต่จี้ตำแหล้ว
ตุ้มนั่น 200ก็สิ200ตัวมันอุอันนี้อ้อๆอยู่
จ้า
ตัวนี้มันรุ่นข่อย
พี่น้องฝากมาซื้อน้ำเราเด้อก่อนสิมันสิบานไปหลายกว่านี้
เออบานไว้เนาะ เฮ็ดปวกตากบานไว้ว่ะ
พวกนี่
นี่
รถซะแม่บ่ต่อกับบ่รถ
หนัง
เอาไปเลยดิ
จานโดดเด้นี่
จานละ100จ้ะ
จานละ100
บ่กล้าบ่
เออบ่ต่อกับบ่รถได้ยังนี่
ดอกให้เนาะ ดอกง่ายบ่
มันหายากแล้วว่ะ
เออ
แต่ว่าดอกใหญ่ๆครับ จี้ต่ำ
ดอกใหญ่
เนาะจี้ต่ำเนาะปะ
แม่นตำป่นเนาะ
เฮาสิไปตำใส่ล่ะ
ตำใส่ล่ะ <laughs>
ส่วนมากอยู่นี่ว่าสิมีแต่อาหาร
โอ้นี่ว่าอันที่เจ้าว่าเขาเฮ็ดเป็นพวงพวงนี่
เอาอยู่ดูป๋าอยู่ดู
โอ
20 บาทได้นะ
้ 20 บาท
แม่นแต่ละเขตพื้นที่เพิ่นจะเฮ็ดบ่คือกันเพิ่นสิมีทางเหนือทางใต้
พี่น้อง พวงละ 20 บาท
ทางนี้เพิ่นนิยมเฮ็ดเป็นพวง
โอ้
เอาหลายๆพวงนะ
ปูนานี่เนาะ
เอามีอีกจักพวงดู
โอ้โอ้ย
คันเจ้าบ่ย้านมันหนีบมือเจ้า
มันสิหนีบติ
มัดแล้ว
มาแตะเบิดโอ้แม่นอยู่เพิ่นเอายางมัดไว้เด้อนี่เด้อ
คันหนีบไว้มันก็บ่เลาะเพียนไผ
เออ 20 บาท พู้น
พูนน่ะอุ้ย20 บาท
เฮ้
ไปฮอดก็ปล่อยไว้รถเท่าเลยมันบ่หนีแน่นอน
ยอ่อนซ้อนเด้ เออบ่หนีบ่หนี แล้วบ่ต้องย้านหนีบซะนี่ อืม
มีแต่แนวอ่อนซ้อนครับเบิ่ง
ป๊าด
ของนี่ ของธรรมชาติ
ลูกต่อ
ลูกต่อ
มักยังมักตะ
คันให้ป้าแต้มก็สิเป็นพอต่อ
โอ้ มัก โอ้โอ้เอาไปใส่ห่อข้าวอันนั้นก็แนวใส่ห่อข้าวครับ มักกอน้อยก็ใส่ห่อข้าว
ผู้สื่อข่าวส่งไปเขาไม่รู้
ชุดนี้ตลาดชุดนี้ อา โอ้
เขาไม่รู้ว่ามี
โอ้ยโอ้ยโทษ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 
มาเด้อมาเด้
ส่วนพี่น้องมาซื้ออาหารป่า
อย่างก็ระวังมือเด้อครับเด้อขี้ตมแฮง
ระว่างเมินแล้ว
เออ
เข้าขึ้นเครื่องให้เพิ่นไปก่อน
เออ
ถูกอะไรก็นางนี่
เอาอันนี้แล้วมื้อนั้นเรามาขายบักกองไงเรามาขายในถั่วดิน
เออ โอ้
ให้เบิ่งบรรยากาศไอ้เก่ง ยกมือด้วยล่ะ
เบิดแล้วเขาเหมา
เอาแล้ว ไปบอกเจ้าไปเอาเดี๋ยวจะเข้าไปเข้าบ่ได้อยู่ข้างหลัง
อืม
ปลาดุก
100
ตัวซ้ำนี่ก้อยนี่โลละ100เครื่องคู่นี่100เดียว
เออ
เดี๋ยวบ่พอ
เบิดแล้วเบิดแล้วเขาเหมาล่ะ อืม เออเขามาทีแรกน่ะอู้หลาย อืมเขาเหมาเลยพวกอันเขามาเห็นเขาเหมา บรรยากาศการค้าการขายมื้อนี้คึกคักหลายครับพี่น้องโอ้โซนทางพุ่นแฮ่ง จักสิว่าจั่งใดติดขัดขนาดเลยคนไปคนมา ช่วงนี้ก็มาหาซื้อแนวห่อข้าว ว่าแต่ห่อข้าวแนวกินเลยล่ะครับโอ้สิไปทางใดน้อ หลายแรง อ้า ทางก็แคบแหน่ ทางก็แคบแหน่แต่ว่าทางพื้นก็อยากเป็นขี้ตมโอ้ยระวังมื่นเด้อเด้อ อืม
นี่ขายนี่เด็กมันอันนั้นมันเป็นแบบนี้แบบเขาขายด้วย
อะฮะ
นั่นเด็กเธอที่ลอยหาไม่ได้แล้ว
อืม ลูกต่อลูกต่อ
ไปแนวไหนล่ะบัดนี้ฟ้า
จักจังหวะ ไปนำเพิ่นนี่ล่ะไหลไปโอ๊ย หลายแรง ฮะ เพิ่นนี่คือฉลาดแท้วะหาหม้องไปง่ายๆขออนุญาตผ่านเด้อครับ เออ พู้น โอ๊ย โอ้ยย้านมื่นเด้ เห็นไหม ทางยังเป็นตมอยู่ครับ หลังจากน้ำท่วมก็ฝนมา ตกลงใส่แหน่มันก็เลยยังเป็นขี้ตมอยู่
ดูหมาน้อยอยู่นู่นยิ่งเยอะน่ะนะ
เออ ปลาคอหน่อย
ปลาดุกซ้ำ
เออเพิ่นบ่มาเอา
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า 6 คูณ 4 บ่14 คูณเท่าไหร่นะมาแล้วเนี่ย เอากูเลยเจ็บหัวบินหัวเด้อจ้าเด้อเจ็บปวด
หาทางไป
ใหญ่เมียเงินพ่อ
ทั้งคนให้เต็มเลยปะ
เต็มมันแล้วเดี๋ยวว่า
เอามาทั้งในกันนะ
โอ้ยไปทางใดล่ะตอนนี้ มันบ่ค่อยกว้างแล้วมันแคบ
ควรกันแล้วไปบ่เป็น
เออ คงสิซื้อก็จักสิจอดซื้อจังไดจังวะ
อันนี้เป็นหอยเดือคือหอยหอมหอยเดือคือหอยหอมหอยเดือ
หอยเดือ
หอยเดือปูนานี่แหละเพิ่นขายนี่ครับอันไหนมากันเบิดละ
เบิดแล้ว
ผมบอกแล้วผมบอกให้เราเอาเขามาเอา
อืม โอ้มันเข้าตัวนี้งามเนาะเข้าไม้บ่เนาะ
อลังการงานสร้าง
ไปย่างพี่น้อง อันสิจอดซื้อก็จักสิจอดแนวใดคนเบียดกันหลาย ครับ คนเบียดกันว่าแม่นมาเที่ยวงานบุญเลยตอนนี้ สุดยอดเลยบรรยากาศ
75 บาท จับได้เลือกได้ซื้อได้เลยจ้าใส่กระเป๋ากลับบ้านได้นะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ไม่มีตำรวจจับนะจ๊ะ เขียดปลาเท่า
เนี่ยคนขาย
ปลาดุกเบิดแล้ว
บอกมาเอาแล้ว
โอ้ยแต่ว่ากลับมายังสิมาเอา
อย่าว่ากลับคันกลับแล้วมันเบิดก่อน
เห็นนะซื้อรถเด้อบาท
โอ้ยโลละ100บักหลายหนึ่งก็เสียดายบ่ทันเลย มีแต่กบนี่แหละ
อันนี้มันหมกอีหยังนี่ครับ
สารไม้อันนั้นต้อลูกต้อ
หมกลูกต่อ
หมกเท่าไหร่เนี่ย
100
หมกละ100นะครับเด้อ
โอ้นี่เด็กคนเฮ็ดเป็นหมกเป็นหมกไว้เนาะหมกละ100ว่าซั่นลูกต่อ
ปูเห็ดปวกขาบ
งามกับปูจักบาท
20 บาทบาท
ฮะใช้20 บาท
ตัวนี้20ตัวนี้50เอาตัวใด
เอาตัว50นี่แหละมันใหญ่50 บาท <laughs> สำเนียงเพิ่นเว้าเป็นนั่นตะฟังเนาะ
เอาเจ็ดเขียดครบละ100อันนั้น70 บาท
50 บาทว่าซั่น
จ้าเดี๋ยวแถมให้ด้วยจ้าเด้อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเพิ่นแถมเติมซะนี่ บ่เคยกินจักเทื่อดอกเห็นแต่เขาว่าแซ่บ
จ้าปูนะแซ่บ
โอ้ งามปูแดงเนาะ ปูแดงปูแดงเพิ่นนึ่งมาเลยนึ่งสุกมาแล้วนี่เอ้าสิว่าว่าเนิบคือเพิ่นไปแล้วตานี่ สำเนียงนครพนมครับพี่น้อง คนพอมาหลายแล้วเนาะ บรรยากาศคึกคักครับ วันนี้พ่อใหญ่แต้มพามารอตลาดนัดบ้านนาด ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พ่อใหญ่แต้มกับมามือแรกเที่ยวแรก มาเห็นโอ้ตื่นเต้นครับพี่น้องคนไปคนมาหลาย การค้าการขายคึกคักครับ
หลาย
มื้อนี้พ่อใหญ่แต้มพาเลาะ มาเลาะมาหอดที่ละตลาดนัดบ้านนาดการค้าการขายคึกคักครับพี่น้อง สุดยอด คนหลายว่าซั่นเถาะ